นาใครวะ ต้นอะไรวะน่ะ
นะ
เกี่ยวได้นะ
ป่าจี
เอเลย
เออดอกเจเนี่ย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  กูว่าฉีดยาฆ่าหญ้า เจมันอยู่แค่นี้ยาก
ลองใส่บูทดูสักเป้ดีกว่า ลองใส่บูทดูสักเป้
จริงๆตัว
ขออยู่ติดคันนะได้ป่าวะ
ไม่ได้ไม่ได้มึงต้องไปกลาง
มึงเอามาเนี่ยมึงเขาจะถ่ายเอกสารให้เราใบนึงเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็วันนี้มาเป็นหมออีก หนึ่งวันนะฮะ
เอามายางว่ะ
น่าจะสองวันครับ เพราะว่ามันร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบกว่าไร่นะครับ
เฮ้ยไปดูแกสามพันห้าขายปะ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นนาแปลงนาที่หว่านแห้งนะครับ ที่พวกผมมา หว่านให้มาหว่านข้าวให้นะครับ ตอนนี้ข้าวก็งอก ได้ประมาณสองคืบแล้วครับสองคืบสามคืบแล้ว ก็วันนี้มาฉีดเก็บหญ้าครับ
จะให้ฟรีหรือจะเสียตังค์วะ
มาฉีดยาเก็บหญ้านะฮะวันนี้ ก็มากันหกคนครับ <coughs> ตอนแรกวันนี้ผมว่าจะเข้าไปหาช่างออสนะฮะพอดีนัดช่างออสไว้ตอนเช้า พอดีคนน้อยฮะ คนน้อยก็เลย ก็เลยมาช่วยกันก่อนครับ
ไปฉีดยาฆ่าหญ้ามาสองล้านนะฉีดไปเลยข้าว
เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นต้นไอ้นี่ฮะ มันคือต้นอะไรครับ
เตรียม
ต้นอะไรวะเติร์กต้นแบบเนี้ย
ฮะ
ต้นอะไรต้นแบบเนี้ย
จะถามผมแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย
<laughs>
อะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้ที่มันขึ้นอยู่ต้นอะไรเนี่ย
ลุงไปเรียกต้นอะไรลุง
มาละนะ
เนี่ยนะไอ้ที่เป็นใบๆเนี่ยนะ โอ้โห สะเอ่งนะฮะ ไง
เจ็บปีไอ้เท่ง
อืม สะเอ่ง ลุงเขาเรียกสะเอ่งนะฮะ ก็ที่ขึ้นฝนฝนมันตกแรงนะฮะตกแรงพอสมควรเลยแหละ
เขาบอกอ่ะ ว่าหลังตะบุยให้ตะบุยขึ้นเลย
แต่ก็แล้วแต่พื้นที่อีกแหละบางที่ก็เรียกซะเองบางที่ก็ไม่ใช่
อ๋อ แต่ขึ้นเยอะนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสะเอ่งกับผักบุ้งครับ เยอะ
นั่นน้ำพี่
แล้วก็ลิเก
แล้วทำไมถัง
เดี๋ยวมาดูตัวยากันนะฮะ เดี๋ยวคอยมาดูตัวยากันตอนนี้
ยาฉีดอ๋อ ไม่ได้มาไงวะ ของเชียนครับ
ตอนนี้ทีมงานกำลัง
ผมไม่มีเครื่องวันนั้นนะ
กินกาแฟนะครับ เพิ่งมาถึงนาฮะ
ผมเมื่อวานแต่ผมไม่ได้มาฉีด
ก็เตรียมน้ำมา
ก็มาครบหมดอ่ะ
เตรียมน้ำมาห้าถังครับ
ครับมามีของลุงบวยมีแปลงเนี่ยไม่ได้มา
เดี๋ยวไปดูตัวยากันตอนผสมยานะฮะ ว่ามียาอะไรบ้างนะครับ แต่ อย่าถามผมนะว่า ใช้ยาอะไรยาอะไรผมเดี๋ยวผมให้ดูเลย ถามผมผมตอบไม่ได้นะ <laughs> เพราะยาแต่ละคนแต่ละ ตัวยามันใช้ไม่เหมือนกันนะฮะ
เที่ยวไปเที่ยวมาทุกวันนะ
โอเคครับเดี๋ยวดูตอนผสมยานะครับ
ใช้ชุดยังอ่ะ
ไปไปแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวมาดูยากันครับ มีอะไรมั่ง
ยาอะไรละยาไส้เอ็งกับ
ยาสะเอ่ง
ยา
สองสี่ดี
ฆ่าแมลง
หมายที่นางพักอ่ะ
ใส่ยาฆ่าแมลงด้วยไง
บอยก็บอก
ก็ยาเนี่ยหนอนเนี่ย
กูไม่มีแต่ก็ควักมาเรื่อยอ่ะ
อืม เดี๋ยวมาดูยากันนะครับ ว่ามีกี่ตัว
ไอ้นิกแม่งทยอยจ่ายทุกร้านเลย
นั่นแหละ
อันนี้อะไรเนี่ย
อะไรนะ
มียาจับใบ
นี่มามึงก็กลัว
มี
อะไรนะชนโป้งเงี้ยอะไรนะ
มีจับใบ แล้วก็มีสองสี่ดีนะครับ
กินยันเซ็น
อันนี้คือจับใบใช่ไหมนะ
โอ้ยที่ไปเมาเหล้าแดงดิโอ้โหเหล้าแดงปั๊ม
โอ้เหนียวตุยเลยเว้ย
อยู่เลยอ่ะ
โอ้โหวันนั้นนะ
จับใบ
กินหนักมากี่วันแล้ววะเนี่ย
เหนียวดีครับ
หนักอะไรวันนั้นลังหนึ่งอ่ะเฉพาะเบียร์
พอ แค่นั้นเนี่ย
ขวดประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อีวัน
ร้อย
อีวันที่กินกับพี่ออมอ่ะกิน
ร้อยกว่าบาท
ร้อยแปดสิบ
เบียร์
อืม
แต่ไม่ได้
หน้านักรู้กัน
อ๋อ
สิบถังไง
ไปเป็นลังแล้ว
เราจะแค่สิบถัง
ซื้อ
กิน
ก็ได้ห้าถังก็ได้
ผมคนเดียวสามขวด
อืม
แต่มันเหนียวดิ
ไอ้นิกสองขวด
ทำเหมือนแบบพวกกลับจากกิจการมาเจอกัน
แล้วก็ไปกินเหล้าเพียวอ่ะหงเพียวอีกสองกลมอ่ะ
ก็จะมีสองสี่ดีนะครับสองสี่
โอ้โหเมื่อวานตำรวจเต็มหมดกลับบ้าน
ไอ้หลักๆที่ค่านี่คือสองสี่ดีใช่ไหม
พี่ออมไม่ได้ขับรถกลับบ้านอ่ะ
นะ
ที่ค่าเนี่ย
ใครขับอ่ะ
ถ้าไส้เอ็งนะพวกไส้เอ็งพวกนี้เนี่ย
อ่า พวกสองสี่ดี
อืมไส้เอ็งพวกบุ้ง
กิจการกลับมาเจอกัน
อืม
ไอพี่เขากลับมาไงพี่
แล้วก็มีเป็นยาหนอน
พี่เขาไปเมืองนอกมา
ยาหนอนนี่ที่ว่าเป็นในเนี่ยเนี่ยยาหนอนกอพวกนี้
ย้อนหลังสงกรานต์
อ๋อ
วานโดนด่าสองด่าน
ครับเดี๋ยวไปดูไปดูกันใกล้ๆนะครับ
ไม่ตรงไหนตรงไหน
เจอด้านนวมินทร์
เป็นไรโดนด่าไหม
แล้วขากลับมาเจอตรงหน้าวัดอะไรนะวัดวัดอะไรนะเชียง วัดช่องลมอ่ะ
เป็นไรโดนด่าทำไม ไอ้ที่อยู่บนเขาอะ
เอออยู่ใต้นี่อยู่ตรงหน้าเซเว่นอ่ะ
เนี่ยฮะ
ไปทำอะไรมา
ตัวนี้จะเป็นจับใบนะครับ
เอาสรุปไม่สบาย
จับใบ
จับใบ
ที่ดี
แล้วเป็นไรโดนหมอด่าเลยไอ้โดนใครด่า อ๋อไอ้
โดนด่าด่าด่า
ตัวนี้เป็นยาจับใบนะครับ
ไอ้ตรงวัดเขามัน
สารสารจับ
เออไม่
มี
ใบนะฮะ
น่าตากแล้วมาไม่เห็นเลยนะ
ด่านะ
อ้าว
ไม่
หัว
จัดการ
เพิ่มประสิทธิภาพของตัวยานะฮะ
กล้วยอ่ะถึง
ปกติไม่มีนะตรง
ให้กระจายตัวได้ดีขึ้นนะครับ
ปกติไม่เคยเจอสักที
ให้ดูดซึมพืชดูดซึมได้ดีขึ้นนะครับ
ตรงสะพานลอย
แล้วก็เป็นตัวนี้สารกำจัดแมลงน่าจะเป็นยาหนอนนะฮะเป็น เนี่ยเป็นฉลากเหลืองนะฮะ ยาค่อนข้างที่จะ
มันเลยไฟแดงไปมันเจอเลย
แรงระดับปานกลางนะฮะ
เออเจอเลยมาไอ้อัพเจอเลยอ่ะ
นึกว่า
ความแรงของยานะครับ
ตรงสะพานลอยตรงหน้าบิ๊กซีไง
ถ้าสีฉลากสีน้ำเงินก็จะอ่อนลงมาหน่อย
ข้าว ข้าวหวานแห้ง
แต่เป็นประประมาณว่าเป็นประเภทดูดซึมนะครับ
จะเอาไอ้นี่สกัดไว้สักหน่อย
กลางคืน
อ๋อหน้าประชานุเคราะห์
เออ
นี่โพลีสองสี่ดีนี่เคยใช้ครับ
เลี้ยวไปก็จักเลย
คุณว่ามัน
ข้าวก็ค่อนข้างที่จะแดงพอสมควรถ้าใช้เยอะ
นี่ขายค่าเดิมไม่ทันเลยอ่ะ
แผงมีสองลูกอ่ะ
นะครับ ตัวนี้น่าจะครึ่งขวดนะเมื่อกี้เห็นเทใส่
พอเต้ขับรถต้องตัก
ครับพี่อยู่
เห็นเทใส่น่าจะครึ่งขวด
ตอนพี่ไปก็
ผมตากแล้วเดี๋ยวก็จะลากไปเต็มไป
อันนี้เป็น
ทุ่มไม่ใช่เหรอ
เลยตอนนี้ไปแสบหลัง
ตามเกือบสาม
ยา ยาเพี้ยยาหนอน
มีด่านนะ
นะครับ
ด่านนี้เต็มหมดโอ้โห
ปกติ
ยาเพี้ยยาหนอนฉลากเหลืองค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร
ส่งเลยมาถึงปุ๊บจอดรถเปิดกระจกปุ๊บ
ห้าทุ่ม
นะครับ
ส่งเลยส่งใหญ่
ส่วนใหญ่มันจะมีตอนห้า
ก็เดี๋ยวไปดูตอนฉีดกันครับ
เออ
แล้วขออนุญาตตรวจหน่อยนะครับบอกผมไม่ได้ครับผมจะรีบพาลูกไปหาหมอลูกตัวร้อนบอกงั้นจะไปเลยไปเลยไปเลยบอกงั้นนะ
ทีมงานกำลังเตรียม แต่งตัวมั่งตักยามั่งนะครับ
ดีก็
บางที
เออเราก็พูดดีๆบอกว่า
อันนี้
พี่ครับผมจะพาลูกไปหาหมอลูกตัวร้อนบอกงั้นเอางั้นไปเลยไปเลยบอกงั้น
มากันในกลุ่ม กลุ่มเพื่อนนะครับ ก็นัดกันทำงานก็คือจะมีแชทกลุ่มสำหรับการทำงานไม่มีการ
กูไป กูใบก็ขี่มาได้ปีสุดท้ายพอดีเลย ตลอดชีพปีสุดท้ายปีสามหกสี่หมดเลย
ในในกลุ่มนี่มีมีแชทกลุ่มนะครับ
เออต้องไปต่อ
เวลามีงานเข้าจะลงในกลุ่มเลย
ต้องไปต่อกับขี่มอเตอร์ไซค์อีกแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่
ลงในแชทกลุ่มเลย
น่าจะไปแล้วน่าน่าจะ
ใครมาใครไม่มาใครพร้อมใครไม่พร้อม คุยกันครับ
ไกลแล้วไม่ไม่ได้
ทีมเวิร์คครับ
ถ้ามันทำแบบหมดพร้อมกันไม่ได้
ได้
ไม่จองไม่จองก็ได้
ได้มึงไปหาไอ้คนนั้นบอกว่าทำ
ไม่จองก็ได้
แมงกะบี้บินเต็มเลยฮะ แมงกะบี้ตัวคล้ายๆชีปากขาวฮะ ตัว เป็นผีเสื้อสีขาวอะตัวเล็กๆอะฮะเนี่ยบินเต็มเลยเนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวก็วางไข่เดี๋ยวก็กลายเป็นหนอนครับตอนนี้หนอนก็มี กัดบ้างแล้วนะครับ นี่ก็ฉีดยาวันนี้ก็มี ผสมทั้งยาเก็บหญ้าเป็นสองสี่ดีนะฮะ แล้วก็ผสมยา ยาเพี้ยยาหนอนไปด้วยนะครับ ตัวผีเสื้อนี่ก็ไม่กี่วันเดี๋ยวก็ตายแล้วครับ ตามวงจรชีวิตของมันฮะ ยาเก็บตัวนี้ใช้เป็นสองสี่ดีนะครับ วันนี้ก็สองวันร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบไร่ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า อากาศตอนนี้ก็ครึมๆด้วย ก็ฉีดกันสบายๆครับ เนี่ยอันนี้ก็พวก ยาอะไรต่ออะไรขึ้นให้เต็มหมดเลยฮะ แต่ข้าวในนาแตกกอดีนะครับ ข้าวในนาแตกกอดี แมงกะบี้เต็มเลยฮะ ตัวที่จะเกิดหนอนใบขาวก็ตัวนี้แหละครับจะเริ่มเป็นผีเสื้อซะก่อน ถ้ายานี้ฉีดไม่อยู่ก็น่าจะเป็นเบลแล้วแหละเบลชัวร์แน่นอนครับเป็นยาหนอนโดยเฉพาะ แต่ตัวนี้ ใช้ฆ่าผีเสื้อไปก่อนแต่ไม่รู้ว่ามันวางไข่หรือยัง เดี๋ยวไปดูตอนฉีดกันอีกทีนึงฮะดาหน้ากันไปครับ เดี๋ยวดูกันผสมยาอีกรอบนึงแล้วก็ไปฉีดนะครับ
เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้ว โอ้
ใส่แล้วอ่ะ
ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับเอ่อยังอยู่ที่การฉีดยานะครับคุมฉีดยาเก็บหญ้านะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ
สิบนาทีนะ
คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่ทีมงานนั่งหงอยเลย <laughs>